ท้ายก่อนที่ฟางเส้นสุดท้ายจะขาดผึงไป ตามสิทธิ์ที่กองทัพไทยสามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญหกสิบพี่น้องครับ กองทัพไทยนะเขาก็เขาก็รักษามารยาทนะเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรเขาก็เข้าใจนะครับเขาก็ให้เกียรติรัฐบาลพลเรือนนะครับเขาก็ไม่อยากจะไปขัดแย้งไม่อยากสร้างปัญหาไม่อยากทำให้อะไรลำบากใจกองทัพไทยเขาก็ยื้ออยู่นั่นแหละตามนะครับส่วนพวกฝ่ายความมั่นคงไม่ก็ชิ่งหนี นะครับนายกก็ไม่ยอมประชุมสักทีจะทำอะไรก็ไม่ได้เห็นไหมครับ อ่า รัฐมนตรีกลาโหมก็มีแต่แบบโอ้ยอย่าไปยิงเขาให้ถอยออกมาถอยออกมานะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงมันแผ่นดินไทยมันจะให้ถอยทำไมวะพี่อ้วนเนอะพี่อ้วนคุ้มทำกินข้าวเน่ามากไปสุรินทร์ก็กินข้าวเน่าอ่ะไปอีสานใต้ทีไรแม่ง สมองฝ่อหรือไงวะพี่อ้วนให้ทหารไทยแม่งถอยในแผ่นดินเรานี่นะบ้าหรือเปล่าวะนะจนกระทั่งล่าสุดครับ ล่าสุดในวันสุดท้ายนะครับที่ทหารไทย เขาไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับกองทัพไทยคิดว่า กัมพูชามันเหลือแต่มันบุกเข้ามาเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ ปรากฏว่ายายอุ๋งอิง ก็ยังไว้ลายครับ ทหารเขายื่นคำขาดครั้งสุดท้ายบอกท่านนายกรัฐมนตรีต้องมาประชุมนะยังไงเราต้องประชุมสมชเราขอเราขอแค่ท่านรับรองว่าให้เราดำเนินการ นะ เราขอให้ท่านเซ็นหนังสืออนุมัติว่าให้เราดำเนินการเราจะโต้ตอบกับกัมพูชาเองแล้วอย่างนั้นท่านอยากจะไปตีแบดท่านอยากจะไปเดินแฟชั่นท่านอยากจะไปซอฟต์พาวเวอร์หาอะไรก็แล้วแต่ท่าน ปรากฏว่ายายอุ๋งอิงมันไม่ยอมครับ พี่น้องทราบไหมครับวันที่ทหารเขาตัดสินใจประกาศกฎอัยการศึก กองทัพไทยได้ประกาศกฎอัยการศึก ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไปจังหวัดกาญจนบุรี เรากำลังจะมีสงครามที่ฟากตะวันออกนายกรัฐมนตรีของเราไปฟากตะวันตก ไปเป็นประธานในงานเจาะน้ำบาดาลที่เมืองกาญ ตามโครงการต่อสู้ภัยแล้ง กู <laughs> อยากร้องไห้เป็นภาษาเขมร นี่เห็นได้ชัดเลยว่าท่านเจตนาเตะทวง ท่านเจตนาจะขัดขวางกองทัพไทยไม่ให้สู้กับเขาได้ ท่านไปแก้ปัญหาภัยแล้งให้คนเมืองกาญคนเมืองกาญมันดินดำน้ำชุ่มมันมีแต่ภูเขามีแต่ป่ามันไม่มีปัญหาภัยแล้งเมืองกาญนะเข้าใจไหมแล้วมึงจะไปเจาะน้ำบาดาลให้เขาทำไม ในหน้าฝน เฮ้โอ้โหไปบอกน้ำท่วมยังฟังดูดีกว่า นี่มึงบอกว่าจะไปแก้ปัญหาภัยแล้งเจาะน้ำบาดาลให้ในจังหวัดกาญจนบุรีที่มีแต่น้ำมีแต่ป่าเขาอุดมสมบูรณ์อย่างนั้นน่ะ โอ้โห มัน มันหมดไม่รู้จะพูดยังไงครับกับรัฐบาลไทยที่รู้เห็นเป็นใจช่วยเขมรน่ะ ปรากฏว่าทหารเขาก็เลยตัดสินใจใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญหกสิบ พี่น้องครับอันนี้ต้องอธิบายไปจนถึงพรรคก้าวไกลนะครับ พรรคแดงพวกบ้าประชาธิปไตยทั้งหลายสามนิ้วทั้งหลายนะฟังครูพามไว้นะกูจะอธิบายให้พวกมึงฟัง รัฐธรรมนูญหกสิบเขาตั้งใจไว้แล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นทหารคนสุดท้ายที่ได้ปฏิวัติ พี่น้องครับประเทศไทยจะไม่มีใครรัฐประหารได้อีกพี่น้อง เพราะอะไรครับเพราะเขามีกลไกที่ไม่ให้ทหารปฏิวัติ นะครับ ทหารเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยากปฏิวัติหรอกนะครับนะครับมันเป็นภาระที่หนักนะครับใครเป็นผู้นำการปฏิวัติเนี่ยการยึดอำนาจนะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะมันจะเกิด มันจะเกิดเอฟเฟกต์ใส่ประเทศนะครับ นะครับถ้ารัฐประหารปุ๊บจะบอกได้เลยครับตลาดหุ้นของประเทศไทยจะดิ่งเหวลงไปทันทีเห็นไหมครับประเทศโลกเสรีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียญี่ปุ่น เกาหลีใต้ทั้งหลายก็จะคว่ำบาตรเราเขาก็จะเลิกค้าขายกับเรา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครอยากรัฐประหารหรอกครับ ถ้ามันไม่มีเหตุผลถ้ามันไม่จำเป็นถ้ามันไม่เสี่ยงอันตรายจริงไม่มีใครกล้าทำหรอกครับพี่น้องครับมันร้ายแรงเกินจะรับไหวเห็นไหมครับเพราะใหญ่ประยุทธ์ปฏิวัติวันเดียวนี่ ชีวิตที่เหลืออีกเก้าปีแม่งตกนรกทุกวันน่ะถูกพวกมันเนี่ยด่าอยู่ทุกวันเห็นไหมล่ะถูกลุงตู่ก็โดนด่าขนาดนั้นน่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีใครอยากปฏิวัติหรอกครับแต่ว่ามันจำเป็นนะ ถ้าสมมติว่ามีคนที่จะมาทำอะไรที่เป็นอันตรายกับประเทศ อริราชศัตรูปลอมตัวเข้ามานะครับสายลับสองหน้านกสองหัวคนขายชาติเข้ามามีอำนาจได้ นะฝรั่งส่งมาส่งเงินมาให้นะครับสามารถใช้สื่อโซเชียลมีเดียล้างสมองเยาวชนคนไทยใครจะไปรู้ไอ้พิธามันอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไงก็ได้เห็นไหมล่ะหรืออย่างยายอุ๊งอิ๊งเนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทหารเขาเนี่ยรัฐธรรมนูญหกสิบของเราเขาก็เลยออกแบบใหม่ครับเห็นไหมครับ ปกติเนี่ยเหมือนที่ไอ้เท้งมันพูดนะไอ้เท้งก้าวไกลพูดที่ยายช่อมันพูดเนี่ยนะครับพี่น้อง ระบอบประชาธิปไตยมันมีสามอำนาจใหญ่เท่านั้นพี่น้อง สามอำนาจใหญ่เท่านั้นได้แก่อะไรครับได้แก่บริหารนิติบัญญัติตุลาการนะครับความหมายของไอ้เท้งก็คือเท่านี้คนที่จะมีอำนาจดูแลประเทศได้แต่ต้องมีสามฝ่ายเท่านั้นนะครับบริหารคือใครบริหารก็คือยายอุ๊งอิ๊งตุลานิติบัญญัติคือใครนิติบัญญัติก็คือไอ้เท้งนี่ไงพวกมันเป็นสสใหญ่ที่สุดในสภามันมีสสเยอะที่สุดพรรคก้าวไกลเห็นไหมส่วนอำนาจตุลาการก็คือศาลเขาไม่มายุ่งอยู่แล้ว เห็นไหมเพราะฉะนั้นในประเทศไทยมันต้องอยู่ในอำนาจของไอ้เท้งกับอุ๋งอิงเท่านั้นความหมายที่พวกมันเรียกร้องน่ะพี่น้องครับ แต่ว่าประเทศไทยเราได้เรียนรู้แล้วครับ ว่าถ้าเรายึดตามกติกาแบบนี้ซื่อๆตรงๆลอกฝรั่งมาโง่ๆทำตามน่ะประเทศไทยมันจะชิบหาย ถ้าไม่ให้มีใครมาคานอำนาจถ้าทำตามกติกาของฝรั่งว่ามีแค่สามฝ่ายนะประเทศไทยจะพังแม้แต่ทหารพี่น้องคงท่านคงจำได้ครับมันมีอยู่สมัยหนึ่งครับมีนายพลคนหนึ่งนามสกุลชินวัตรนี่แหละไอ้หาเติบโตมาจากสายพลาธิการเป็นทหารฝ่ายจัดซื้ออาหารทำกับข้าว นะครับ ไม่เคยสู้รบกับใครไม่เคยบัญชาการรบไม่เคยอะไรไม่ได้มาจากหน่วยรบ ไม่ได้มาจากเหล่าราบเหล่าปืนเห็นไหมครับทหารมันก็ยังมีสายบูสายสนับสนุนต่างๆนานาอันนี้ไม่ได้ประมาทสายอื่นนะ แต่ต้องบอกเลยว่าพวกห้าเสือทบนะมันมาจากพวกที่ขึ้นเป็นใหญ่สูงสุดยอดพีระมิดของกองทัพได้นะ มันมีแต่นักรบ นะครับ ขึ้นบัญชาสูงสุดนักรบเขาจะสยบให้นักรบด้วยกันเท่านั้น นะครับมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเหมือนนักฟุตบอลนี่มึงจะไปเป็นผู้จัดการทีมไปเป็นโค้ชยังไงถ้ามึงไม่เคยเตะฟุตบอลอาชีพจริงไหมล่ะอันนี้ก็เหมือนกันทหารเขาก็ต้องการนักรบเท่านั้นที่ขึ้นไปบนยอดสูงสุด เห็นไหมล่ะปรากฏว่ามียุคสมัยหนึ่งได้นายพลนามสกุลชินวัตรเป็นทหารฝ่ายพลาธิการทำกับข้าว แต่ว่ารัฐบาลของเราแทรกแซงไงรัฐบาลพรรคพลังประชาชนหรือรัฐบาลเพื่อไทยยังไงมีอำนาจมากเข้าไปก็แทรกแซงเขา เห็นไหมล่ะ ก็ทำเอาสักกองทัพก็รวนเลยต่อไปเนี่ยใครรบเก่งใครรักชาติต่างๆนานาไม่สามารถได้ดีแล้วต่อไปนี่สพนักการเมืองอย่างเดียว เห็นไหมล่ะ ล่าสุดจะไม่ต้องอะไรครับ เลือกตั้ง ขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ท่านเศรษฐานะพูดเองว่าเออ อาจจะไม่ได้เป็นผู้กำกับครบทุกคนนะ <laughs> ไหนผมก็พยายามจัดให้พวกเราได้ทุกคนเห็นไหมแปลว่าอะไรแปลว่ามึงแทรกแซงตำรวจ เป็นเรื่องจริงนะประมาณปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ยถึงขั้นบอกว่าถ้าคนไหนถ้าผู้กำกับ คนไหนอยากขึ้นมาเป็นผู้การจังหวัดนะต้องไปเอาลายเซ็นสสเพื่อไทยให้ได้จังหวัดไหนได้สสเพื่อไทยยกจังหวัดจังหวัดนั้นต้องได้ ต้องได้ลายเซ็นสสไม่งั้นไม่ได้ขึ้นมาเป็นผู้การ นั่นแปลว่าอะไรนั่นก็แปลว่าพวกตำรวจผู้กำกับอำเภอต่างๆอยากเป็นผู้การจังหวัดแม่งก็ต้องไปไถชาวบ้านเพิ่มบางจังหวัดมีสสเพื่อไทยหกคนมึงก็ต้องไปไถมาก็ให้พวกมันทุกคนน่ะมันจะเอาคนละเท่าไหร่ก็ตามไม่งั้นก็ไม่ได้เป็นผู้การจังหวัด เห็นไหม มันก็เท่ากับบีบตำรวจพวกนี้มารีดไถประชาชนอีก นี่ไง เขาก็เลยบอกไงว่าต้องไม่ให้ฝ่ายการเมืองที่ไหนมาแทรกรัฐบาลรัฐธรรมนูญเราได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าปล่อยให้มีแค่สามอำนาจแบบที่ไอ้เท้งมันเรียกร้องแบบที่ไอ้ช่อมันว่ามาแบบที่ไอ้อุ๊งอิงมันอยากได้นะประเทศไทยก็ฉิบหายก็กลับไปที่เก่า เออไอ้เท้งมึงไม่รู้เรื่องหาอะไรแล้วมึงแค่สุนัขรับใช้ทักษิณมึงไม่รู้ซะแล้วว่าถ้าถ้าถ้าทำตามที่มึงเรียกร้องนะถ้าทำตามที่พรรคก้าวไกลต้องการไปนะทักษิณมันจะย้ายแม่ทัพภาคที่สองมันจะปลดผบทบของเรา ดีไม่ดีมันจะเอาไอ้หวดนะขึ้นมานั่งเป็นที่ปรึกษากลาโหมมึงเข้าใจไหมไอ้เท้งมึงอย่ามาโลกสวยมึงไม่รู้เรื่องอะไรเขาจ้างให้มึงเห่ามึงก็เห่าอยู่แค่นั้นแหละ นะมึงก็เห่าแต่ประเทศไทยเห่าแต่ทหารไทยมึงไม่มีทางกล้าเห่าพรรคเพื่อไทยหรอกไอ้ห่า เห็นไหมล่ะเจอกูด่าก็มาปิดช่องกูอีก <laughs> นะครับพี่น้องมันเป็นอย่างนี้นะครับรัฐธรรมนูญหกสิบเขาก็เลยร่างไว้ครับนะครับ ถ้ากองเขาก็เลยแทรกเข้าไปบอกว่ารัฐธรรมนูญจะไม่เอาแค่สามอันนี้นะพี่น้องมันจะต้องมีอันอื่นครับ เราจะให้อำนาจองค์กรอิสระ นะครับพวกปปชปปงต่างๆนานานะครับสตงหรืออะไรต่างๆนะมันจะทำตึกถล่มใส่มันก็ช่างมันนะครับหลักการมันดีมันแค่มีคนชั่วไปปกครองเฉยๆแต่องค์กรต้องอยู่ครับนะครับเห็นไหมครับแล้วเขาก็จะมีอำนาจต่างๆที่จะแทรกพิเศษให้ในฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาให้อำนาจข้อหนึ่งครับเขาเรียกว่าอำนาจกฎอัยการศึก นะครับ กฎอัยการศึกก็คืออะไรครับ อย่างที่เรียนแล้วครับกฎอัยการศึกนี่ครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับการประกาศกฎอัยการศึกอันนี้เอามาจากรัฐธรรมนูญนะครับ การประกาศกฎอัยการศึก โดยปกติแล้วจะกระทำโดยพระมหากษัตริย์ ผ่านพระบรมราชโองการเมื่อมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกจะมอบอำนาจให้ทหารมีอำนาจเหนือพลเรือนในเขตพื้นที่ที่ประกาศ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยกฎอัยการศึกมักถูกใช้ในช่วงสงครามหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการควบคุมควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วน เห็นไหมครับขั้นตอนในการประกาศกฎอัยการศึกนี่รัฐธรรมนูญหกสิบก็เขียนไว้ทหารไทยเขาก็เอามาใช้ นะครับพี่น้องคิดว่าสมเหตุสมผลไหมนะครับสถานการณ์ที่ชายแดนกัมพูชามันน่าสิวหน้าขวานไหมมันเสี่ยงต่อเสียอธิปไตยหรือเกิดอันตรายกับประเทศไหม นะครับกองทัพเราได้พยายามใช้กลไกของสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้ว เราต้องการใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทยเราต้องการใช้กลไกปกติแล้วแต่นายกรัฐมนตรีนะมันไม่มี มันไม่มีเวลาให้มันไม่สามารถมาประชุมได้มันต้องไปรายงานตัวลูกสาวมันเข้าเรียนอนุบาลมันจะต้องไปเจาะน้ำบาดาลที่กาญจนบุรีมันมีภารกิจต่างๆนานาแล้วไอ้บ้ารัฐมนตรีกลาโหมมันก็เป็นคนขวัญอ่อนมันจะได้ยินเสียงปืนไม่ได้มันเลยบอกว่าห้ามใครยิงเห็นไหมเขาพยายามใช้กลไกปกติแล้วไอ้เท้งไอ้ช่อพวกมึงฟังไว้ไอ้พวกเพื่อไทยทั้งหลายแหล่พวกมึงเลิกเข่าเรื่องนี้ได้ เขาพยายามทำตามกติกาปกติแล้วพวกมึงไม่ยอมทำพวกมึงขัดขวางไว้รู้เห็นเป็นใจช่วยเขมรช่วยฮุนเซน นี่ไง ถ้าเป็นสมัยเก่าทหารของเราก็ทำอะไรไม่ได้ พวกมึงก็ปู้ยี่ปู้ยำไปหรือถ้าทหารทนไม่ไหวทางเดียวที่จะปกป้องประเทศไทยได้ก็คือยึดอำนาจพวกมึง ซึ่งถ้ายึดอำนาจขึ้นมามันก็จะตามปัญหามาอีกอ่ะอย่างที่ผมว่ามันแหละแต่หุ้นตกถูกบอยคอตถูกคว่ำบาตรเสียหาย รัฐธรรมนูญหกสิบมันวางกลไกไว้แล้วบอกว่า ปฏิวัติแบบชุดเล็กได้ ไม่จำเป็นต้องปฏิวัติชุดใหญ่นะครับสามารถจัดชุดเล็กได้เรียกว่ากฎอัยการศึกเห็นไหมเขาประกาศได้เฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหาเพราะฉะนั้น ในวันที่ไอ้อุ๊งอิ๊งมันไปเจาะน้ำบาดาลน่ะ นะครับเขาก็ประชุมกันน่ะนะครับผบทบผบสูงสุดทรทอตำรวจเขาก็ไปประชุมกันแล้วบอกว่ารัฐบาลไม่ต้องมาเลย เห็นไหมหลังจากนั้นเขาก็ประกาศกฎอัยการศึกซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาที่ทำได้ตามรัฐธรรมนูญไทยสองห้าหกศูนย์ เห็นไหมครับเขาก็ยึดอำนาจเลยเห็นไหมล่ะ เขาก็ยึดอำนาจแต่เขาไม่ได้ยึดทั่วไปนะเขาก็ยึดได้แค่เจ็ดจังหวัดนี้ นะครับ ยึดเจ็ดจังหวัดนี้มีที่ไหนก็มีอุบลเห็นไหมสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์จันทบุรีตราด สระแก้วเห็นไหมครับเขายึดอำนาจแค่เจ็ดจังหวัดเขาไม่ได้ยึดอะไรกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกให้เข้าใจนะครับว่าเจ็ดจังหวัดนี้ที่มีชายแดนติดกัมพูชาน่ะ มันไม่ได้อยู่ในระบอบประชาธิปไตยของพรรคเพื่อไทยของพวกมึงอีกแล้วนั่นถูกปกครองด้วยระบบพิเศษโดยระบบทหาร นะครับผู้บัญชาการสูงสุดก็แม่ทัพภาคที่สองไงเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการประกาศกฎอัยการศึกประกาศยังไงนี่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนะการประกาศพระมหากษัตริย์ทรงประกาศพระบรมราชโองการใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ที่กำหนด ต้องบอกให้เข้าใจนะทหารเขาไม่ได้ทำโดยพลการ ในวันที่มึงไปเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเขาเข้าเฝ้า ในหลวงของเราท่านก็เห็นเรียบร้อยแล้วว่าชิบหายประเทศไทยอาจจะเสียดินแดนในหลวงลงพระมหาพิทัยให้แล้วเข้าใจไหม นะครับเขาทำในนามพระบรมราชโองการเห็นไหมการประกาศกฎอัยการศึกนะเข้าใจไหม ข้อต่อมาการแจ้งให้ทราบนะครับ เมื่อมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ใดพื้นที่นั้นจะอยู่ภายใต้อำนาจของทหาร เห็นไหม นั่นก็แปลว่าอะไรนั่นก็แปลว่าพลเรือนจะเข้าไปแทรกแซงอะไรไม่ได้ไอ้อุ้งอิงมึงนั่งเครื่องบินไปป้วนเปี้ยนมึงจะไปชี้สั่งเขาต่างๆนานาถ้าทหารเขาอยากบอกว่าจับมึงไปขังไว้ ไอ้นายกรัฐมนตรีคนนี้มึงบุกเข้ามาในอุบลทำไมอำนาจของทหารคุมไว้ทั้งหมดแล้วอำนาจพลเรือนทั้งหมดในเจ็ดจังหวัดนี้ถูกปลดออกไป เพราะฉะนั้นอุ้งอิงมึงไปโผล่แถวนั้นมันจะถูกจับไอ้เท้งถ้ามึงเจ๋งจริงนะมึงไปด่าทหารไปมึงไปด่าที่ ไอ้ปราจีนอะไรไปมึงไปด่าที่ตราดไปมึงไปด่าที่บุรีรัมย์ไปถ้ามึงเก่งจริงเนี่ยไปเลยตอนนี้น่ะนี่เขาประกาศการศึกแล้วเนี่ยเห็นไหม การปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ทหารจะมีอำนาจเหนือเจ้าหน้าที่พลเรือนในการรักษาความสงบเรียบร้อยและสามารถเข้าตรวจสอบควบคุมหรือจำกัดสิทธิของประชาชนในพื้นที่ได้ตามความจำเป็น เห็นไหมครับ เขามีอำนาจตรวจสอบควบคุมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะปล่อยใครเข้าอยากจะปล่อยใครออกใครที่อยากจะไปเล่นการพนันทั้งหลายเขาบอกไม่ให้มึงไปมึงก็ไม่ต้องไป เห็นไหมครับเขามีอำนาจบังคับได้มันจะมาเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรเจ็ดจังหวัดนั้นมันไม่ได้อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอีกแล้วแม้แต่ศาลเขาเองก็ไม่ต้องขึ้นศาลเขาไปขึ้นศาลทหาร เข้าใจไหม การยกเลิกนะครับไม่ได้ให้ ยึดไปตลอดนะครับการยกเลิกนี่การยกเลิกกฎอัยการศึกจะกระทำโดยพระบรมราชโองการเช่นกัน เห็นไหมครับ ภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยแม่ทัพภาคที่สองนะมีอำนาจเทียบเท่านายกรัฐมนตรี ที่อุบล ที่สุรินทร์ที่ศรีสะเกษที่บุรีรัมย์ที่จันทบุรีที่ตราดที่สระแก้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกมึงเจอปากดีอยู่นี่ฮะไอ้ช่อมึงไปปากดีนะมึงไปด่าเขาสิมึงเข้าไปในสระแก้วสิมึงลองไปด่า แม่ทัพภาคที่สองสิไอ้เท้งมึงลองไปบอกสิทหารต้องอยู่ใต้พลเรือนที่นั่นน่ะไอ้หาพวกมึงนี่ท่องตำราฝรั่งมาแล้วไม่ศึกษาวิชาหาความรู้เพิ่มไปอ่านดูซะ ประเทศไทยเขาไม่ได้โง่แล้วเขารู้ว่าพวกมึงจะมาอ้างหลักการนี้เนี่ย บริหารตุลาการนิติบัญญัติพวกมึงจะอ้างหลักการนี้ทีนี้พวกมึงจะปู้ยี่ปู้ยำอะไรประเทศไทยก็ได้ รู้ใช่ไหมพวกมึงคิดว่าพวกถึงอยากพวกมึงถึงอยากแก้รัฐธรรมนูญหกสิบบอกว่าทุกอย่างต้องเลือกกับประชาชนเพราะพวกมึงรู้ว่าพวกมึงหลอกประชาชนได้พวกเพื่อไทยมันรู้ว่ามันเอาเงินซื้อประชาชนได้พวกก้าวไกลมันรู้ว่ามันมาหลอกล้างสมองเด็กๆของเราได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนให้อะไรพวกมึงเนี่ย ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญหกสิบนะบอกเลยก่อกวนเราเสียให้กัมพูชาไปตั้งนานแล้วไม่ต้องลำบากหรอกครับ นะครับปราสาททั้งหลายเนี่ยดีมันไม่เอามาถึงปราสาทหินพิมายโคราชเรามันอยากได้ตรงไหนก็ได้ ถ้า เราให้อำนาจต่างๆในการดูแลประเทศไทยขึ้นอยู่กับนักการเมือง โชคดีที่ประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไว้เห็นไหมพวกกูไม่ได้โง่พวกกูก็ดักพวกมึงไว้ เห็นไหมมึงคิดว่ามึงมีสามอำนาจแล้วมึงจะปกครองประเทศไทยได้แล้วพวกกูเตรียมช่องไว้ว่าให้ทหารปฏิวัติแบบชุดเล็กได้นี่คือการปฏิวัติเขายึดอำนาจพวกมึงไปแล้วเจ็ดจังหวัดน่ะไอ้สสทั้งหลายยังไม่รู้เรื่อง เก่งแต่เฮาอยู่ข้างในนี่แหละพวกมึงน่ะ เห็นไหมล่ะพวกมึงถูกปฏิวัติไปต่อหน้าต่อตาพวกมึงแล้วเจ็ดจังหวัดตอนนี้ นี่ไง แล้วพวกมึงจะไปทำอะไรได้ทหารเขาจะไปทำอะไรครับเขาเขาเขาไม่ได้คุกคามไม่ได้ลุกล้ำไม่ได้ทำอะไรมีแต่พวกมึงเนี่ยไอ้พวก บ้าน้ำลายไม่ยอมอ่านหนังสือไม่รู้เลยว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเขาแก้ไปถึงไหนพี่น้องครับต้องเรียนเอาไว้นะครับพี่น้องครับมันเป็นอย่างนี้ นี่ ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกอุ๋งอิงพวกอะไรก็อยู่ในประเทศไทยพวกมึงอยากจะเอะอะโวยวายอะไรพวกมึงก็โวยวายได้แค่นี้แหละมึงไปเหยียบอุบลไม่ได้นะจริงๆแล้วนะทหารเขาให้เกียรติเฉยๆนะจริงๆแล้วเขาสามารถสั่งจับมึงได้เลยนะ นะ แต่พวกก้าวไกลพวกเพื่อไทยตัวไหนนะไอ้สสสระแก้วเหรอหรือสสไหนตราดจันทบุรีเหรอเพื่อไทยยกจังหวัดยังไงมึงแน่จริงมึงไปด่าทหารสิตอนนี้นะพวกมึงไม่ได้มีอำนาจอะไรในเขตนั้นแล้วนะเขตจังหวัดนั้นมันเขตทหารแล้วนะ เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ พวกเราคนไทยเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้พวกเราคนไทยไม่จำเป็นต้องซีเรียส ผมเรียนพี่น้องได้เลยครับเราไม่มีความจำเป็นต้องซีเรียสอะไร นะครับอย่างที่ผมย้ำเอาไว้ตลอดแล้วครับนั่งบนภูดูหมาดิ้นตาย ประเทศไทยปลอดภัยแน่นอนเจ็ดจังหวัดนั้นน่ะทหารล็อกกึกไว้หมดแล้ว ทุกคนไม่ต้องไปเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารครับมันรัฐประหารไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอนนี้นะพี่น้องครับแต่เขารัฐประหารแค่นั้นแค่ที่อุบลนะครับที่อุบลบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ สระแก้วจันทบุรีตราดเท่านั้นเขารัฐประหารแล้ว ทหารเขาบล็อกเอาไว้อยู่ไหนอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นนะท่านฮุนเซนนะจบข่าว ทำอะไรเราไม่ได้นะครับทหารไทยเหนือกว่า ไม่สามารถใช้กำลังทหารอะไรกับประเทศไทยได้ และขั้นต่อไปพี่น้องครับเมื่อทหารไทยบล็อกไว้ตอนนี้ ทั้งหมดสิบเอ็ดด่านเอ้ยสิบหก สิบเจ็ดด่าน ทั้งด่านถาวรแล้วก็ด่านชั่วคราว ในขณะนี้ กองทัพไทยเขาได้สั่งปิดแม่งหมดแล้ว <laughs> นะครับท่านฮุนเซนครับ เขาสั่งปิดหมดแล้วครับไม่มีแม้แต่รูเดียว นะครับตอนนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาปิดหมดเรียบร้อยแล้วครับไม่มีด่านไหนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อนการพนันของท่านเนี่ยรายได้ของท่านเนี่ยจะเท่ากับศูนย์ตอนนี้ นะครับ รายได้เท่ากับศูนย์ ท่านฮุนเซนเนี่ยดิ้นตายแน่นอนนะครับที่แกต้องออกมาเนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกแล้วไงครับว่าฮุนเซนถึงขั้นบ้าเลือดถึงขั้นกล้าแฉทักษิณ เพราะอะไรครับเพราะฮุนเซนกำลังดิ้นตายการปิดด่านนะทหารไทยแม่งทำประชดใส่แม่งปิดทุกด่านเลยอ่ะเห็นไหมล่ะ ฮุนเซนเรียกร้องนะมันต้องการให้เปิดด่านเท่านั้นนะเรื่องอื่นแกไม่ได้ว่าอะไรนะฮุนเซนนะ เห็นไหมล่ะแกต้องการให้เปิดด่านเพราะแกกำลังจะตายคนกำลังจะใจขาดพี่น้องครับเห็นไหมครับคนหายใจไม่ได้ใส่ท่อออกซิเจนนะทหารไทยแม่งตีนเหยียบท่อไว้ <laughs> นะครับจะไม่ให้ฮุนเซนดิ้นตายยังไงผลัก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 ดิ้นหน้าเขียวเข้าเขียวเข้าทหารไทยแม่งเหยียบสายออกซิเจนแก ตอนนี้ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก่อนหน้านี้มันมีรูเล็กๆให้หายใจตอนนี้ทหารไทยแม่งเหยียบทุกรู <laughs> ชิบหายพวกเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะจริงๆแล้วนะพี่น้องครับพวกเราไม่ต้องทำอะไรเลยปัญหาเรื่องกัมพูชาเนี่ยตัดออกไปเลย นะครับพวกเราคนไทยเนี่ยนิ่งเอาไว้ ศัตรูภายนอกนะไม่ต้องห่วงครับท่านฮุนเซนน่ะยิ่งเงินหมดเงินหมดเงินหมดการที่ท่านฮุนเซนไปแถลงข่าวแล้วข้างหลังเนี่ยมีเตียบันมีนายทหารต่างๆมายืนข้างหลังน่ะ นะครับมันก็มีค่าไม่แตกต่างกันจากวันที่ไอ้อุ๋งอิงมันมาแถลงข่าวแล้วผบของเราอยู่ข้างหลังน่ะ นะ คนที่กำลังใกล้ตุยมันเป็นสภาพแบบนั้นแหละนะวันที่เขาสั่งอุ๋งอิงบอกว่ามึงไปเล่นขายของที่ไหนก็ไปไปอีหนูไปมึงไปเล่นน้ำบาดาลเล่นอะไรก็ไปพวกกูจะยึดอำนาจแล้วนะ เห็นไหมล่ะ ท่านฮุนเซนก็กำลังจะโดนเหมือนกันนะ <laughs> นะครับถ้าท่านฮุนเซนไม่ส่งสวยให้พวกนายทหารไม่ส่งสวยให้คนต่างๆสำคัญต่างๆนานานะ พวกทหารพวกนั้นแหละจะปฏิวัติท่านเชื่อผมเถอะ แล้วท่านฮุนเซนตอนนี้ใส่ชุด combat suit นะครับชุดฝึกลงแถลงข่าวเองเนี่ยใส่ดาวห้าดาวอยู่บนบ่าเนี่ย ปรากฏว่าท่านเป็นจอมพลฝ่ายพลาธิการเหมือนกัน <laughs> นะครับเป็นฝ่ายส่งกำลังบำรุงครับได้เรียนรู้มาจากนายพลของชินวัตรเหมือนกันนะครับท่านไปเป็นฝ่ายพลาธิการ เพราะอะไรครับ พลาธิการเนี่ยคือตัวสำคัญของกองทัพครับ นะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนจำได้นะนะครับหลายท่านก็คงจำได้แต่ถ้าคนไหนจำไม่ได้ผมจะเล่าให้ฟังนะไอ้เรื่องสามก๊กเนี่ย ตอนที่สิบแปดหัวเมืองแม่งจะยกทัพไปไปตีไอ้ตังโต๊ะนะพี่น้อง น้องครับ ตอนนั้นมันก็มีไอ้ซุนเกียนมีไอ้กองซุนจ้านนะครับรบเก่งๆนะบุกเข้าไป ด่านของ ด่านของตังโต๊ะแตกไปแตกไปปรากฏว่ามันจะมีฝ่ายพลาธิการฝ่ายกำลังบำรุงครับ มันชื่อไอ้อ้วนสุด อ้วนสุดเนี่ยเป็นน้องชายอ้วนเสี้ยว นะครับ ปรากฏว่าไอ้อ้วนสุดแม่งอิจฉากลัวพวกนี้มันเด่งดังกว่าแม่งก็เลยแกล้งไม่ยอมส่งอาหารให้ครับ <laughs> นะครับสกัดขัดขวางไว้ส่งช้าส่งช้าผลสุดท้ายไอ้กองซุนจ้านกองซุนไอ้ซุนเกียนซุนเกียนเป็นพ่อของไอ้ ไอ้ซุนเซ็กนะครับซุนกวนนะครับปรากฏพวกนี้สู้ไม่ไหวไม่ได้กินข้าวผลสุดท้ายแพ้ครับกองทัพสิบแปดหัวเมืองก็แตกไป นี่คือความสำคัญของการพลาธิการ ของการส่งกำลังบำรุงครับเพราะฉะนั้นท่านฮุนเซนท่านมาเฝ้าตรงนี้เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านจะต้องรีดเอาไขมันของตระกูลท่านนะมาดูแล นะครับท่านก็ต้องหาวิธีทางดิ้นพล่านให้พวกทหารไทยแม่งยกตีนออกให้ได้นะตอนนี้ทหารไทยแม่งเสียบเหยียบท่อออกซิเจน <laughs> นะครับ เมื่อก่อนมีร้อยห้าสิบรูเมื่อก่อนเหยียบเฉพาะรูใหญ่ๆหกรูตอนนี้ทหารไทยแม่งเหยียบร้อยห้าสิบเลย <laughs> ทุกรูกูหายใจไม่ได้ตอนนี้ท่านฮุนเซนต้องมาดูแล งานในการจัดส่งพลาธิการเองแปลว่าอะไรแปลว่าท่านกำลังต้องขายสมบัติเอามาแจกให้ทหารพวกนี้ให้อยู่ต่อไปตึงให้ได้แล้วท่านก็ได้ใช้ไม้เด็ดเรียบร้อยแล้วว่าถึงขั้นบอกว่าอยากเจรจากับนายกคนใหม่ เห็นไหมครับ ถึงขั้นว่าปลดไอ้ เอาใครก็ได้ว่างั้นเถอะในประเทศไทยเอาคนไหนก็ได้เพราะว่ากับพวกเพื่อไทยมันมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว หนึ่งตัวท่านกับตระกูลชินก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสองทหารไทยได้รู้เรียบร้อยแล้วว่าทหารไทยเขาไม่ฟังไอ้พวกชินวัตรอีกแล้ว นะ อย่างน้อยที่สุดก็เจ็ดจังหวัดนั้นน่ะมึงสั่งอะไรเขาไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นฮุนเซนใกล้ตายก็ต้องแบบประเทศไทยเปลี่ยนนายกใหม่แล้วมาเจรจากับทหารพวกนี้ทีไอ้องค์หญิงนี่เขาไม่พูดกับมันแล้ว เห็นไหมครับสถานการณ์มันเป็นอย่างนั้นครับท่านฮุนเซนกำลังจะดิ้นตาย ซ้ำร้าย อันนี้เนี่ย ข่าวออกมานะข่าวกรองนะพี่น้องครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าท่านฮุนเซนเนี่ยเรียกประชาชนกัมพูชากลับไปนะตอนนี้ก็น่าจะหลายแสนแล้วล่ะ นะครับ คนกัมพูชาที่ต้องลาออกจากที่ทำงานต่างๆในประเทศไทยทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทย
พ่อที่เก้าให้พ่อจะกินไหม
ยังไม่ได้กินมาทักทายคุณลุงป้าหน่อย สวัสดีครับก้าวคุงครับลูกชายครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้กินนะไปเก็บให้พ่อก่อนเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อไลฟ์เสร็จแล้วพ่อจะกินเก็บให้พ่อหน่อย
โอเคก็วางไว้ตรงนี้เลย
ลูกชายครับก้าวคุงครับนักเรียนนายร้อยจปร <laughs> นะครับพี่น้องครับซึ่งมันเป็นปรากฏว่าพี่น้องทราบไหมครับสถานการณ์ของท่านฮุนเซนเนี่ยซ้ำร้ายเข้าไป ปรากฏว่าพี่น้องทราบไหมครับท่านฮุนเซน ให้คนกัมพูชาลาออกจากประเทศไทยกลับไปกัมพูชากลับไปอยู่ในพนมเปญกลับไปอยู่ในกัมพูชา ปรากฏว่า ดูแลเขาก็คือมีข้าวให้ห้ากิโลกับไข่หนึ่งแพ็ค พี่น้องคนกัมพูชามาอยู่ประเทศไทยนี่นะ เคยได้เงินเดือนเดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นตามตำแหน่งงาน เคยได้อยู่ที่พักผ่อนสบายมีหอพักมีอพาร์ตเมนต์มีต่างๆมีน้ำอุ่นมีน้ำเย็นให้อาบนะครับมีทีวีมีอินเทอร์เน็ตนะครับไปทำงานก็มีรถโดยสารมีรถส่วนตัวมีอะไรสะดวกสบาย ปรากฏว่าท่านฮุนเซนให้เขาทิ้งทุกอย่างไปกลับไปกัมพูชาเพื่อมาเอาข้าวห้ากิโลกับไข่คนละแพ็คอ่ะ พี่น้องครับ บอกได้เลยครับความไม่พอใจความทุกข์ทรมานทั้งหลายของพี่น้องคนกัมพูชาน่ะมันกำลังประดังขึ้นมาประดังขึ้นมาประดังขึ้นมา และขณะนี้ในกัมพูชาน่ะกำลังเกิดกระแสครับพี่น้องครับข่าวกรองเขาแจ้งออกมาว่ากระแสพี่น้องประชาชนคนกัมพูชายิ่งได้คนที่กลับไปในประเทศไทยเนี่ยช่วยกันพือกระสือกระแสขึ้นมา เขาบอกว่าท่านฮุนเซนน่ะไม่ใช่คนเขมร พี่น้องกัมพูชาไปเช็คไปเช็คดูนะ เขาบอกว่าท่านฮุนเซนน่ะไม่ใช่เขมรท่านน่ะเป็นคนเวียด ท่านฮุนเซนน่ะเป็นคนเวียดปลอมตัวมาเพื่อมาปกครองคนกัมพูชาคนเขมร ต้องบอกพี่น้องคนกัมพูชานะว่าพวกเราคนไทยเนี่ยจะกระทบกระทั่งกับคนกัมพูชายังไงพวกเราก็ไม่เคยก้าวล่วง แต่ว่าเวียดนามเนี่ยส่งท่านฮุนเซนมาท่านฮุนเซนน่ะไม่ใช่คนเขมรเป็นคนเวียดนาม อันนี้เราไม่มีหลักฐานแต่ในกัมพูชาตอนนี้น่ะฝ่ายค้านกำลังรณรงค์กระหึ่มขึ้นมานะบอกว่าฮุนเซนจะมาเรียกร้องชาตินิยมอะไรในเมื่อตัวท่านเองก็ยังไม่ใช่คนเขมรเลยอ่ะ แล้วภรรยาของท่านน่ะท่านบุญมาบุญอะไรน่ะบุญมาลีเหรอ ทานโทษนะครับท่านผู้หญิงครับผมจำชื่อท่านผิดครับปรากฏว่า ท่านภรรยาของท่านฮุนเซนน่ะก็เป็นเขมรกลอม เป็นศัพท์ทางภาษาของทางกัมพูชาพี่น้องครับแปลว่าเป็นลูกครึ่ง นะครับเป็นลูกครึ่งเขมรเวียดนามเหมือนกันแต่ท่านฮุนเซนเนี่ยเขากล่าวหาว่าท่านเป็นเวียดนามเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของท่านฮุนเซนตอนนี้น่ะกระแสชาตินิยมที่ท่านพยายามจะปั่นน่ะตอนนี้มันกำลังจะหันมาปักอกท่านแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นท่านฮุนเซนน่ะดิ้นตาย นะครับ มันจะจบเร็วๆนี้นะพี่น้องครับเรื่องนี้จะจบเร็วกว่านี้เร็วๆนี้เพราะฉะนั้นพวกเราพี่น้องคนไทยน่ะ เราต้องหนักแน่นเอาไว้อย่าได้หลงกลนะ นะครับอย่าได้ไปหลงอะไรเลยพวกเราอยู่เฉยๆ เจ็ดจังหวัดนั้นนะทหารไทยบล็อกเอาไว้ได้ไม่มีใครย้ำเราได้แน่นอนไม่ว่าจะกรณีไหนไม่ว่าจะยิงกันหรือไม่ว่าจะปิดด่านไม่ว่าจะกรณีไหนเราไม่มีทางแพ้กัมพูชาเลย ในเจ็ดจังหวัดนั้นและทหารของเราน่ะยึดอำนาจไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายการเมือง ยุ่งอะไรกับเขาก็ไม่ได้ตอนนี้ แทรกแซงอะไรเขาก็ไม่ได้ถ้าไอ้อุงอิงเนี่ยมีแต่ไอ้อุงอิงมันไม่รู้ฟ้าไม่รู้เรื่องหาอะไรยังพากันนั่งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไปหาแม่ทัพภาคที่สองอยู่ หืมไอ้หาเขาไม่จับมึงขังก็บุญหัวแล้วมึงจะไปวุ่นอะไรกับเขา อำนาจพลเรือนถูกปลดออกหมดแล้วในเจ็ดจังหวัดนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยสบายใจได้ครับประเทศไทยเราปลอดภัยแน่นอน เราไม่ต้องทำอะไร นะ ฝ่ายกัมพูชาน่ะข้างในกัมพูชาน่ะปล่อยให้ท่านฮุนเซนดิ้นรนต่อไป ให้เต็มที่ไม่เกินเดือนสองเดือนนะที่เหมือนกับที่ท่านฮุนเซนบอกว่าประเทศไทยต้องเปลี่ยนผู้นำในสามเดือนเราก็ต้องบอกว่าในกัมพูชาน่ะผู้นำของท่านน่าจะตายภายในสามเดือนเหมือนกัน นะ คาดว่าท่านฮุนเซนนั่นแหละตระกูลของท่านนั่นแหละจะถูกรัฐประหารถูกคนกัมพูชาลุกขึ้นมาโค่นล้มแน่นอน โดยที่ไม่ต้องทำอะไรครับทหารไทยนี่แหละเหยียบท่อออกซิเจนมึงไว้เลยเหยียบต่อไป ยังไม่ต้องยกเลิกกฎอัยการศึกพี่น้องคนอุบลคนสุรินทร์เท่านั้นเขามีความสุขกันดี ไม่มีใครมีปัญหากับกฎอัยการศึกหรอกนะครับอยู่ในนั้นต่อไป เห็นไหม ในขณะที่ฝากฝากข้างในประเทศไทยพี่น้องครับ นะครับ เราเห็นแล้วนะครับฝากกัมพูชาปัญหาภายในเขาจะทำลายตัวเอง เส้นที่กั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเจ็ดจังหวัดนั้นมีทหารไทยบล็อกเอาไว้ไม่มีใครย้ำเข้ามาได้ ฝากข้างในประเทศไทยทหารเขาไม่ได้มาล้วงลูกนะครับทหารเขาไม่ได้มาปฏิวัติอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นข้างในประเทศไทยเป็นหน้าที่ของพวกเราคนไทยทุกคนต้องช่วยกันรักษาประเทศไทยเอาไว้ นะครับ วิธีรักษาประเทศไทยก็ง่ายๆครับ เราก็ดูต่อไปเนี่ยเดี๋ยวฮุนเซนมันก็ออกมาแฉ เดี๋ยวฮุนเซนก็จะออกมาแฉนะครับวันนี้แกแฉได้หน่อยนึงก็ไม่รู้ละไม่รู้ใครเจรจาบอกว่า พี่ชายบอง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 อย่าเพิ่งแฉหมดเลยนะถ้างั้นเอาทองไปสัก กี่ตันก็ว่าไปนะขอไว้ชีวิตพรุ่งนี้มะรืนเดี๋ยวฮุนเซนก็มาขู่ใหม่เชื่อผมเถอะครับเขากำความลับไว้มากมายผลสุดท้ายน่ะพวกเราคนไทยน่ะจะตื่นขึ้นตื่นขึ้นตื่นขึ้น ผมไม่ได้เรียกร้องไม่ได้บังคับว่าพี่น้องสิบล้านเสียงจะต้องหันมาเกลียดชินวัตร พี่น้องสิบสองล้านสิบสี่ล้านเสียงจะต้องมาเกลียดก้าวไกลไม่ไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นต้องล้างสมองใครไม่ต้องอะไรทั้งนั้นให้ความจริงมันปรากฏขึ้นมา ขอแค่ว่าอย่าไปอะไรวุ่นวายครับเห็นไหมวันเสาร์นี้พรุ่งนี้พี่น้องคนไทยเขาก็จะออกมา เห็นไหมครับเขาก็จะออกมาตีแผ่และจะมีคนเด็ดๆที่มีข้อมูลต่างๆมากมายนะรอดูเลยครับยี่สิบแปดที่อนุสาวรีย์ชัยนะจะมีคนออกมาแฉอีกเพียบเห็นไหม พวกเราคนไทยก็ไม่ต้องทำอะไรใจร่มๆนั่งฟังไปนะครับคนสิบล้านเสียงที่เคยรักพรรคเพื่อไทย ไม่มีความจำเป็นต้องทำอะไรครับผมขอแค่พี่น้องเปิดใจ เปิดใจรับรู้ข้อมูลรับรู้ข้อมูลความแตกต่างต่างๆ ฟังสิ่งที่ท่านทักษิณทำ ฟังสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำ ฟังจากทุกฝ่ายครับโดยเฉพาะยิ่งท่านฮุนเซนฟังไว้เลยแกไม่โกหกหรอกครับเขาอยู่ด้วยกันมา เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องเปลี่ยนใจไม่ต้องไปเกลียดพรรคเพื่อไทยไม่ต้องไปเกลียดชินวัตรอะไรครับพี่น้องฟังไป ฟังไปเรื่อยๆเรามีเวลาอีกครับเรามีเวลาอีกมากมาย นะครับทหารไทยเหยียบท่อออกซิเจนต่อไปพวกเราไม่ตายหรอกครับแต่ฮุนเซนน่ะตาย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องคนไทยสิบล้านเสียงค่อยๆเปิดใจฟัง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 ไปจนท่านตกผลึกในหัวใจท่านได้ ใช้หัวใจที่เป็นธรรมของพี่น้องนะครับ ใช้ความรักชาติรักครอบครัวรักต่างๆนานาของท่านตัดสินใจของท่านเองไม่ต้องรีบร้อนครับฟังไปนะครับ ส่วนน้องๆสามนิ้วทั้งหลาย ก็ค่อยๆฟังไปนะน้องๆไม่จำเป็นต้องเชื่อลุงพรามไม่จำเป็นต้องเชื่อใครฟังไป ดูสิสิ่งที่พวกไอ้เท้งมันมาดิ้นไอ้ชอบมันมาดิ้นนี่น้องก็ฟังไปว่ามันเกิดประโยชน์กับใครเกิดประโยชน์กับประเทศไทยไหมนะครับว่างๆก็ไป search Google มาอ่านดูก็ได้นะครับนี่เห็นไหมรัฐธรรมนูญหกสิบเห็นไหม เดี๋ยววันหลังผมจะทำเป็นแบบคลิปแบบสั้นๆมาอธิบายให้น้องๆจะได้ไม่ต้องอ่านเยอะมันหนา นะ น้องๆก็เปิดใจครับเรายังมีเวลาอีกมากมาย ประเทศไทยนะปลอดภัยแล้วตอนนี้ตั้งแต่วันที่ทหารเขายึดอำนาจไปเจ็ดจังหวัดนั่นนะประเทศไทยเราก็ข้ามเส้นอันตรายไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยมีแต่พวกที่คิดร้ายกับประเทศไทยเท่านั้นที่พากันดิ้นตาย ส่วนพวกเราคนไทยเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจครับ นะครับ ขอยืนยันหลักการเดิมครับพวกเราคนไทยครับ ทำตัวสบายๆผ่อนคลายครับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงก็จะต้องผ่านไปอย่างราบรื่นปลอดภัย พวกเราคนไทยมีหน้าที่นั่งบนภู ดูหมาดิ้นตาย